มาพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวอย่าพูดก่อน
เดี๋ยวตะลุกเดี๋ยวเรา ดัก นะ
สวัสดีนะครับนี่คือรายการ Playforlife และอยู่กับผมฟรีนะครับและวันนี้ มีอีกคนหนึ่งมาแคสด้วยครับชื่ออะไรครับแนะนำตัวหน่อย
ทำกูแบบนี้ได้ไง เจ็บใจ
ไม่เป็นไรครับตั้งไมค์ตรงนี้จะได้ยินชัดเลย เอากดอะไรวะ ไม่ได้กดอะไรที อ๋อให้คุณแนะนำตัวก่อน แล้วคุณดูจะได้รู้จัก
ผมเดชาครับผม
มึงพูดได้เสียงดังตา
เฮ้ยอย่าใช้คำหยาบครับผม ถึงจะมีหยาบคายบ้างแต่หยาบเกินนะครับ
เอาสวัสดีครับนี่กำลัง อยู่กับเกม Dynasty Warrior ครับ
โหมด Ambition Mode นะครับผมชื่อว่าเดชาชูศรีนะครับ
ผมฟีนครับคนเดิมครับที่อัดคลิป PB ไปคลิป
แค่คลิปเดียวจะพูดมากไปทำไม
อย่าตั้งตรงนี้เดี๋ยวคุณดู จะหนวกหูครับ
นะครับ ผมเป็นคนเล่นนะครับ เล่นมาเป็นเดือนแล้วเดือนสองเดือนได้
นี่ คนนี้ เล่นชอบเล่นเกมนี้มากเลยครับผมก็เขาชวนผมมาเล่นผมก็เลยลองมาเล่นดูครับ
แนบอาวุธเท่ๆไปนะแต่ว่า เกมนี้ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่ก็พอเข้าใจบ้าง เริ่มหลังๆนี่ครับ
และตัวที่ผมชอบที่สุดคือลูบูครับลิโป้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่ลูบูไม่ใช่ลูบู
โล ลิโป้ครับถูกต้องนะครับแต่เกมนี้เขาเรียกว่าลิโป้เอาลูบูลูบู เห็นไหมตัวที่ผมใช้คือลูเหลิงควี่นะครับ
ลูกของลิโป้ครับ เรื่องคือ
นี่ครับทำได้หลายอย่างนะครับนี่โมเดลนะครับ
สัตว์มาก่อน
ดูนะครับ Camp Manager Assist นี่อันนี้คือใครจะเข้ามาอยู่ในนั้นใครจะเป็นคนคุม
นี่
เนี่ยนะครับเนี่ยเรื่องหลายๆอย่างแต่ลองเล่นนะครับใน Ambition Mode Ambition Mode ก็คือโหมดอะไรไหมครับ เป็นโหมดที่ว่าเอาไว้ทำ บอกไงดี Animation Mode คือโหมดที่แบบเอาไว้อะไรนะ เอาไว้ทำว่าเราสร้างฐานมาเองนะครับ นี่คือฐานเรานะครับ มันมีอยู่แค่ฐานเดียวได้เลือกครับ ฐานเราเท่านี้ นี่ครับ แรกก็มีแค่ blacksmith คนเล่นแบบมีกับ tree house ด้วย blacksmith กับ tree house แล้วหลังๆก็เริ่มอัปเกรดมาเรื่อยๆ ต่อมาก็น่าจะเริ่มจะเป็น นี่ครับ barrack นะครับ barrack เนี่ย barrack เป็นยังไงครับ เดี๋ยวให้ดูครับ barrack นี่ผม นะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแรกๆมันจะมีแค่สองที่ครับ มันจะมี weapon material นะครับ weapon material แล้วก็ facility นะครับแค่สองเนี่ยตั้งไปเรื่อยๆเสร็จแล้วอัปเกรดใช่ไหมครับเนี่ยเวลาจะอัปเกรดของแล้วกด F1 นะครับ ในการกด เลือกเมนูนะครับ เนี่ยครับ กดจะ use material นะครับเนี่ย เมื่อกี้ผมอัปเกรดไปก่อนนะเนี่ย สัก2-3 นาทีก่อน สักนาทีมั้ง เนี่ยครับเนี่ยผมปล่อยแล้วผมมี weapon นะครับผมชอบทำอย่างเงี้ย weapon อะ ชอบ exchange material ไม่ค่อยใช้เป็นเท่าไหร่ อะไรfacility material นะครับเดี๋ยวผมจะอัปเกรดครับ เนี่ยครับเดี๋ยวอัปเกรดดูครับ
การอัปเกรดนี้มันจะทำให้ดีตรงไหนบ้างครับ
ก็บวกของบวกอะไรครับ นะครับเดี๋ยวเล่าให้ฟังครับ เนี่ยครับตอนแรกนะครับ มันจะมีของแค่อย่างสองอย่างครับนี่ครับ small mid but medium นะครับ สามอย่างแรกๆ
ซาลาเปาครับ
แต่พอยิ่งเกมเริ่มจะบวกของมาเพิ่มแล้วก็เนี่ยเริ่มยิ่งเท่าไหร่ก็ยิ่งนั้นเนี่ยครับ
ซาลาเปาของเมียก็ได้มันของคนขายก็ได้นี่
ติงตองครับทะลึ่งครับ เลือกอะไรดีอ่ะ รู้แล้วเลือกอะไร เลือกนี้ดีกว่า โอเค ต่อไปนะครับ จะไป stable นะครับ เดี๋ยวนะครับ หลังจากเราเก็บได้ไกลๆแล้ว stable มาเราก็จะเนี่ย มิก โฮนี่ มิกโฮนี่ เอาเลยดี เนี่ยครับ พอเราอัพ3ครั้งมันจะบวกของครับ แต่นี่ผมรวยแล้ว เล่นอย่างหมูแรกๆไปก็ขายตังค์แล้วนะครับ ได้ประมาณ400,000นะครับ 401,692 บาท
ตัง ที่โทโต้โกดนะครับเมื่อกี้
โทโกครับ
ว่า โทโต้โกครับผมไม่เก่งภาษาอังกฤษครับโทษทีครับ
ครับ คุณกาก
ยังไงก็พอรู้ครับแบบ
ผม
สับบ้างครับ
ครับครับครับ กากทองครับกากทอง ผมจะเล่นเอาลี่นะครับเอาหาเพื่อนนะครับเดี๋ยวฟัง
เริ่ม เดี๋ยวไม่มาตั้งตรงนู้นเดี๋ยวมันจะได้ยินเสียงหายใจด้วย กูเคยทำเลย ตั้งตรงนี้ เฮ้ยไหนกูอะ
อ๋อลืมไปครับเดี๋ยวครับขออนุญาตออกกันครับ
คุณลืมผมครับคุณลืมผม
ลืมได้ลงคอ
อย่าลืมฉัน
แน่เรา เฮ้ยนี่กูลืมมึงหรอกไม่ใช่ใหญ่ลืมฉัน ลืมไปนะครับลืมเลือกเพลงด้วย เดี๋ยว F2 กัน
ดูครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอะไร
ด้านไหนครับเอาของหรือจะเอาลี่หรือจะเอาเฟรมครับเอาลี่ดีกว่านะครับเอาลี่ ขอเพลงมันสักเพลงเนี่ย
โอ้ยตัวที
ผมเป็นตัวสีเขียวนะครับ ดูทางแมปนะครับในแผนที่ครับ
เอา อย่าเอาใกล้ ปากมากเลยครับเดี๋ยวจะได้มีเสียงหายใจด้วยผมทำคลิปเฟลไปเลยครับ
สีเขียวนะของผมตัวละครสีเขียวนะน้องในแบบนะครับ สอนเขียวแต่ของเขามันสีเหลืองนะครับ ฮามฟีนขายดาครับพี่ฟีนขายดา
ตรงนี้ โอ้ผมลิโป้ครับ ผมกับเขากับเจชาร์ก เทียบกันไม่ติดเลยครับเขาฝีมือโอ้โหเวล74ครับ ผมเวลแค่12เองครับ เขาเล่นไปมากเลยครับผมเพิ่งมาเล่นไม่นานมานี้เองครับ
โอ้ยเด็กเอาไปเด็กตายครับ ผมมีลูกน้องนะครับ
ลูกน้องไหนครับ
เนี่ยครับกดอูครับเนี่ยครับกดอู
โอ้ ผม
กดอูนะครับ
มีอยู่ 3คนครับ
ใช้ทำให้ตายด้วยนะครับดูนะครับเนี่ยครับ combo attack ครับทำให้ตาย combo attack
มันเอาลูกน้องกากๆให้ผมครับมันเอาลูกน้องเทียบๆให้มันครับ โคตรเกลียดเลย
ไม่ครับเสียด้วยครับพวกของมันให้ไม่ได้ครับที่จะให้นะครับแต่ให้ไม่ได้ครับ
นะ
มันหมดแล้วครับมันให้ไม่ได้ครับให้แค่คนเดียวครับทีมเดียวครับคนเดียว ให้คนที่สองไม่ได้ครับ
งั้นผมไปสู้กับบอสดีกว่าไปจัดการตรงนี้ โอ้ย
กากทองรอกูด้วยกากทอง กาก ช้าอย่างกาก
นับได้ค่ะว่านำมือเหนือ
นำไปนิดนะเอ้ย
เฮ้ยจำทางไม่ได้ว่ะลืม เฮ้ย
จำทางไม่ได้เหรอกากทอง
เอื้อ
เดินเข้าไปตีกันก่อนไป
จากการเกรกเกอร์
เลี้ยวไปแล้วกันเลยครับกากทองครับนั่นตีของก็ตีของมันจะบวกของครับไม่ได้ของไม่ของ
เดี๋ยวเก็บของก่อนแป๊บเดียว แป๊บ นี่ยังของไอตีครับ
Weapon Material นะครับ จะบอกอย่างนะครับ เมื่อกี้คุณฟรีใน Weapon Material นะ Weapon Material ทำอะไรได้ครับ Weapon Material เอาไว้ทำ
ตัดฟันได้
อัปเกรดของนะครับ ตีของมาบวกของครับ สร้างของ แต่ผมไม่ได้เซียนครับ ก็เลยไม่อยากทำครับ
แต่ ทำไมโอ้ย
อยากเอาไว้อัปเกรดแคมป์ดีกว่า เอาไว้อัปเกรดแคมป์ใส่ก่อน แล้วก็ทำมั่วๆเล่นๆครับ
เวปอนอะไร เวปอนโวเวอร์วัน
Weapon Material
เมทิโอโวเวอร์นั่นแหละเหมือนกัน นั่นแหละ
โว้ๆตรงไหนครับพี่น้อง
เอากำขึ้นไม่ได้อ๋อกระโดดยังไงขึ้นเนี่ยไม่ได้ ว้าไปไหนวะ ทางนี้โอ้โดดทางผิดแล้วมัน ชิป
ฆ่า Gatekeeper นะครับคุณฟิน
ครับผมรู้ว่า เล่นมาบ้างครับพอรู้โอ้ย
ตอนนี้เราไม่เกมนี้นะครับ เล่นในนั้นด้วยครับ เล่นกับจอยได้เลยครับ นี่ผมเล่นกับคอมนะ แต่เล่นจอยได้ด้วย
ผมเล่นกับคีย์บอร์ดครับแม่
ครับ แต่เล่นกับคีย์บอร์ด
ตอนนี้ผมกำลังกดเลข 4 รัวๆครับ
คุณฟีนนี่เขาเคยเล่นครั้งสองครั้งครับ เกมนี้ก็แต่ว่าพอเขามีความชำนาญมากๆแล้ว
ขอบคุณเดชาที่สอนครับ
สอนทางความกากครับ โชว์สเต็ปให้ดูครับว่าเขากากขนาดไหนเอ้ย
สอนให้ เลขผมได้ควบคุมปุ่มเลข1เลข2เลข3เลข4อะไรพวกนี้ครับพอถ้าคุณเล่นด้วยคีย์บอร์ดแล้วถ้าเล่น2คนคุณจะได้ควบคุมกับอย่างเดียวผมครับ
บอกนะครับเดี๋ยว ไหนดูดิ หนึ่งได้ไหม
โอ้ยเดี๋ยวครับ
บอกนะครับ เกมนี้นะครับถ้าเล่นจอย2นะครับ แต่ว่าเล่นเป็นพิมพ์นะครับ
ได้ควบคุมเลข
แต่ถ้าเล่นเป็นพิมพ์แทนนั่นก็คือเลข2เลข4เลข6เลข8นะครับ
พวกนี้ที่สำคัญครับ เอ้ยเดี๋ยวใช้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 
เลข7 ได้ไหม ไม่ได้นะครับ ท่านก็เลข7นะครับเลข7แล้วก็เลข8แล้วเลข9ครับ
ไหนผมจำได้ครับ
9 นะครับ สลับอาวุธครับ9สลับอาวุธ
ก้าสลับอาวุธครับ
ของผมนะครับกด O ครับสลับอาวุธ
เดี๋ยวผมขี่ม้าก่อนครับทำไมไม่คุณรู้ว่าทำไมยังอยู่ตรงนี้อยู่เลยตั้งนาน
พูดจริงนะตอนนี้ผมยังไม่ขั้นเซียนทีนะครับขั้นเซียนซุปเปอร์สุดยอดที
แล้วเนี่ยอะไรครับติดครับ ผมก็ยังอ่อนกว่าเขาหลายเท่าครับ อ๋ออุ้ย โอ้กระดูก ม้าแดงครับม้าของดิปโป้เตอร์ครับ ม้าเซ็กทองครับม้าเซ็กทองเซ็กทอง ม้าเซ็กทอง
Sexy lady
ม้าเซ็กทอง ชื่อควรพูดเลยครับม้า
กวนบาทาครับ
นี่ โอ้ยใครตามหลังมาครับโอ้ยชนะแล้ว คุณเดชาปิดฉากครับ
หาของกันครับ
เฮ้ยเดี๋ยว หาของไม่ได้โอ้ยตัวนี้ ไปครับ วันนี้มีอะไรอะแกงส้มมาเต้นหลังบ้านผมด้วยครับ
ที่เสียงตึงครับที่เสียงตึง
เสียงจริงที่หาดใหญ่ครับ
วันนี้วันที่อะไรครับ
วันนี้วันที่7ว่า8ครับ7ไหมครับ7
เดี๋ยวค่อยไปเล่นนะครับเดี๋ยวค่อยไปดูครับ
เดี๋ยวนี่ผมถ่ายคลิปอยู่ทุ่มหนึ่งครับนี้
เดี๋ยวผมค่อยตาสองตาเดี๋ยวผมค่อยได้แล้ว
เวลา เอาเดี๋ยวคุณเดชาไปเปิดประตูให้นุกก่อนครับนะครับ
ลูกค้าแป๊บนึงครับ
ลูกค้า
ขายผ้าบ้านขายผ้า
ขายผ้าครับบ้าน ผมต้องตั้งไมค์ตรงนี้ก่อนครับเดี๋ยวถ้าผมตั้งใกล้ๆปากเกินไมค์นี้เป็นไมค์ของดีครับจะได้ยินเสียงถึงหายใจครับได้ยินเสียงถึงความหื่นของผมครับ นะได้ยินเสียงเรือนะ แต่ผมตั้งใกล้ไมค์ยังได้ยินเสียงเรืออยู่นะบ้างครับ เฮ้ยผมกดผิดเหรอว่ากดถูกวะ คลิปนี้ผมจะเอาสัก20นาทีครับ ตอนคลิป PB ผมทำ16นาที17นาทีครับ เวลาอัพโหลด113 130นาทีครับ โอ้โหน่าตกใจอ่ะ
อย่าบังนะโต ไหนไม่นะคะ
เห็น สไปเดอร์แมนคุณได้จังหวะนี้ผมดูโทรทัศน์ครับ แป๊บนึงครับแป๊บ ทำไมค้างว่าช้าใช่ไหม ซอมบี้